พูดไม่เก่งก็ทำคลิปให้ขายดีขึ้นได้ เทคนิคนี้ช่วยให้ผมสามารถทำเงินหลักแสนได้ภายใน 7 วันมาแล้ว ง่ายๆเลยก็คือ คุณพูดไม่เก่งก็ไม่ต้องพูดฮะ ใจเย็นๆนะครับ อย่าเพิ่งด่าผมฟังต่อไปให้จบก่อน สิ่งสำคัญไม่ใช่การพูดหรือว่าไม่พูด แต่มันคือคลิปของคุณสามารถสื่อสารให้ลูกค้าสามารถเข้าใจได้หรือเปล่าคำตอบของการสื่อสารไม่ได้มีแค่การพูดเท่านั้น มันยังมีการเขียนภาพหรือท่าทางอยู่ด้วย ในคลิปขายคอร์สสอนตัดต่อวิดีโอจากมือถือของผม ผมไม่ได้อธิบายว่าคุณจะตัดต่อวิดีโอได้ยังไง แต่ผมโชว์ให้เห็นไปเลยว่าเนี่ยวิดีโอแบบนี้คุณจะสามารถทำได้แบบนี้เลย มันเลยทำให้คนที่สนใจอยากตัดต่อเป็นเนี่ยเข้ามาสมัครเรียน หัวใจสำคัญก็คือการทำให้คนดูเนี่ยเห็นภาพให้ได้ ว่าสินค้าของคุณเนี่ยมันจะช่วยให้เขาเนี่ยได้รับอะไรกลับไป เช่นอย่างคลิปนี้ฮะอยากโชว์ให้เห็นว่ากระเป๋าเดินทางเนี่ยมันแข็งแรงขนาดไหน ถ้าบอกตรงๆว่ามันแข็งแรงคุณก็คงจะนึกภาพไม่ออกจริงไหมฮะ แต่นี่คือเตะกระเป๋าโชว์เลย ไม่ต้องพูดสักคำเน้นความรุนแรงอย่างเดียว ยอดขายก็พุ่งเอาพุ่งเอา หรืออย่างในคลิปนี้อยากให้เห็นว่าอาหารอร่อยแล้วให้คนเนี่ยมากินที่ร้านเรา คนดูที่ดูคลิปอยู่ทางบ้านเนี่ยจะรู้ได้ยังไงว่าอร่อย เขาไม่ได้ไปนั่งกินกับคุณสักหน่อยนะฮะ ถ้ามาบอกว่าโอ้โหอาหารอันเนี้ยอร่อยมากๆเลย มันก็คงจะไม่มีคนที่แบบอยากจะไปกินตามแน่ๆถูกต้องไหมฮะ แต่ถ้าคุณกินให้ดูแล้วแสดงให้เห็นว่ามันน่ากินโดยใช้ภาพและสีสัน รวมทั้งท่าทางเสียงเคี้ยวเสียงกลืนน้ำลาย คุณลองดูว่าเป็นคุณคุณอยากกินหรือเปล่า เป็นยังไงกันบ้างครับ ไม่จำเป็นต้องพูดเลยก็ได้เห็นไหม แต่คุณต้องสื่อสารให้ลูกค้าเห็นภาพให้ได้ ว่าสินค้าของคุณเนี่ยช่วยเขาได้อย่างไรบ้าง ด้วยท่าทาง ด้วยภาพ หรือด้วยข้อความก็ได้นะฮะ ชอบไหมฮะ เทคนิคการทำคลิปขายแบบนี้ ลองคอมเมนต์ไอเดียคลิปขายของคุณไว้หน่อยนะฮะ ว่าคุณจะทำให้ลูกค้าเห็นภาพได้ยังไง และเดี๋ยวผมจะสุ่มมาทำคลิปแนะนำเพิ่มเติมให้เผื่อเป็นไอเดียให้กับคุณและก็เพื่อนๆนะครับ